สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ EP นี้ผมเอกอุบลรถสวยอยู่กับ มังกรเนเวอร์ไดคันนี้เลยนะครับ รถครูในตำนานครับ นั่นคือ ISUZU TFR 90 HP นะครับ มันคือโฉมหน้าหนูครับ ที่เรารู้จักกันดี เป็นรถคุรุสภารถของครูในตำนานนั่นเองนะครับ นี่แหละครับที่มาของ รถครู ISUZU ต้องใช้รถครู รถครู ต้องใช้ ISUZU นะครับ คันนี้สวยเดิมครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ เป็นหน้าหนูตัวแรกเลยปี 95 นะครับ ปีไทยก็ปี 2538 มีตำหนิบ้างนะครับร่องรอย วันนี้ผมจะเอา test ทางไกลนะครับ จะลองขับ test ทางไกลสัก200 โล 100-200 โลดูซิ ถ่ายตอนหัวค่ำนะครับ วันนี้สถานที่คับแคบเพราะว่าถ่ายในบ้านนะครับผม สภาพเพิ่งได้มาครับ เพิ่งล้างเสร็จนะครับ ก็มีร่องรอยครับ ต้องเก็บงานนะครับ นี่ครับ ฝาท้ายประมาณนี้ นะฮะ สีก็ตรงนี้นะฮะ แต่โดยรวมรถได้บางนะครับ ยางเต็ม4เส้นเลย แม็กเดิมด้วย แม็กเดิมโรงงานของ ISUZU หน้าหนูรุ่นนี้นะครับ เป็น โฉม SLX นะครับ <coughs> นี่ครับ ก็มีสีสันมีร่องรอยบ้าง ยางหน้าปี 21 เลย ยางหน้าใหม่เลยนะครับ โฉมยอดนิยมครับ หน้าหนูในตำนาน รถครูในตำนานนะครับผม ภายในภายนอกประมาณนี้นะฮะ สวยเลย ดูครับผม เนียนๆเลยครับ บางป้องๆนะฮะ ดูภายในกันต่อ โฉมนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ผมยังไม่ได้เก็บงานนะ เพิ่งได้มา เพิ่งล้างสีภายนอกเฉยๆ กระจกไฟฟ้าตอนนี้ฝั่งคนขับฝั่งนี้นะฮะ มันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถ control ฝั่งนู้นได้ แต่ว่าควบคุมฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ ฝั่งคนขับใช้งานไม่ได้ ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บนะฮะ นี่สติกเกอร์ตรงประตูยังอยู่นะครับ โหสติกเกอร์ ระบบทดเกียร์นะฮะ อยู่นะฮะ ไล่ไปดูเบาะขาดนะครับ ขาดนะครับ <laughs> เจ้าของเดิม ขับไปด้วยแทะไปด้วยหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกขออภัย นี่ครับสติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ลมยางยังอยู่นะ เดิมครับผม ให้ดึงไหม มันขนาดนี้แล้วต้องดึงให้ดูหน่อยก็ดี นะครับ สมัยก่อนน่าจะมีตัว เนี่ยครับ ซีลกาวมา ไว้นะครับ แต่ว่าเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ เดิมนะครับผม สวยงามครับขออนุญาตเก็บนิดนึง เป็นรถในตำนานรถที่ ตลาดท้องตลาดต้องการกันด้วยนะครับ แล้วก็หลายคนกำลังหาโฉมนี้รุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะครับพวงมาลัยเดิมครับ คงความเก่าได้อยู่นะ แต่ว่าโลโก้ ISUZU ตรงนี้หายไปแล้วนะครับ เรือนไมล์เดิมนะครับ สวยเลยนะครับ ไม่มีแตกหักนะฮะ เลขไมล์ตอนนี้ 501,000 แล้วนะครับ 515,217 โล สวิตช์ควบคุมต่างๆนะครับ ยังอยู่นะฮะ พวกสวิตช์ไฟหน้าไฟหรี่ แล้วก็นั่นนี่เป็น off off ก็คือปิดไฟนะฮะ ไฟสูงนี่บังคับตรงนี้นะครับ ไฟสูงจะบังคับตรงที่เดียวกันกับไฟเลี้ยว LR นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นปัดน้ำฝนนะครับ High Low INT นะครับ ใช้งานได้นะครับผม คันนี้แอร์หนาวเลยนะฮะ ไม่ได้เย็นธรรมดา แอร์ค่อนข้างหนาวเลยนะครับผม นี่คือ detail ของแดชบอร์ดนะครับ เครื่องเล่นเป็น CD แล้วก็เล่น USB ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิด เข้าไปดูฝั่งนู้นดีกว่า รู้สึกว่าจะเริ่มมืดละ ถ่ายตอนหัวค่ำนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์มีนะครับ นี่สติกเกอร์ ISUZU OK ก็ยังอยู่นะฮะ อยู่นะ เดิมนะ ผมว่าเดิมนะ ลอนอะไรเนียนๆเลยอ๋อแจ้งนิดนึง รถคันนี้เคยใส่หลังคามานะครับ เคยใส่หลังคามานะครับผม ก็มีร่องรอยการเจาะ แต่ว่าไม่ได้บรรทุกหนักครับ นะฮะ แม็กไลเนอร์สวยๆเลย ไม่มีลายขูดขีดไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ ใส่หลังคามา รถคน ค่อนข้างมีอายุฮะ คนแก่นั่นเอง <laughs> ภายในฝั่งนี้ครับผม แผงประตูสวยเลยนะครับ มีแตกหักบ้างนะครับ ตรงนี้ไม่กี่ตังครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับ โอเค แผงประตูฝั่งนี้สวย เบาะเหมือนเดิมนะครับ ขาดเหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็ขาด อ่ะ ดูข้างหลังสิ ข้างหลังเบาะแคปสวยเลยนะครับ สวยเลย ไม่มีฉีกขาดนะครับ ข้างหลังสวยเลย นะครับ เบาะผ้าก็สวยนะครับ เนียนๆเลย ทั้งฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับ เพียงแต่ว่ามันมีฉีกขาดตรงที่มันเป็น หนัง น่าจะเป็นหนังกลับหนังเทียมเนาะ พวกนี้เนาะ ไม่น่าจะใช่หนังแท้ ครับ มีขาดบ้าง นี่ครับผม คอนโซลสวยครับ คอนโซลส่วนหน้าสวยเลย ช่องแอร์สวยนะครับ อยู่ครบทั้ง4ตัวนะครับ หัวเกียร์ก็สวยนะครับ หัวเกียร์ได้คงเดิมไว้อยู่นะครับ เก๊ะกลางตรงนี้มีนะครับ ยังไม่ได้ใส่ผมถอดออก เจ้าของเดิมเขาถอดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้อยู่นะ เก๊ะกลางมีอยู่นะ โอเคครับผม นี่คือในส่วน ดีเทลภายในห้องโดยสารนะครับ ถือว่าสวยเลยหลังคาก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไปต่อไปพาดูห้องเครื่องครับ พาชมห้องเครื่องกันหน่อย ผมว่าจะวิ่งทดสอบ สักหน่อยนะครับ หลังจากรีวิวเสร็จในค่ำนี้ ว่าจะวิ่งไปอำเภอกันทรลักษ์สักหน่อย ไปสวนนะฮะ ก็ประมาณ100โล ไปกลับก็ประมาณ200โลนะฮะ ไปกับเจ้าหน้าหนูคันนี้แหละ โอเค พาดูห้องเครื่องก่อน ห้องเครื่องได้ น่าจะเดิมนะครับ <laughs> ผมว่าเดิมแหละ เดี๋ยวพาดูแป๊บนึงครับ โอเค มังกรทองครับ ฝาทอง Isuzu Direct Injection นะครับ เครื่องยอดนิยมสุดประหยัดอึดถึกทน 90 HP นะครับ ตัวฮิตเลยตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไล่ดูคานหน้าก่อนนะครับ คานหน้ามันก็เดิมนะ เนี่ย หัวน็อตตัวนี้ไม่แกะเลย นี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ กลมนะ ไม่บาดมือนะ โอเคนะครับ เพจเดิมครับ หมุดดำ เอามือล้วงเข้าไปข้างใต้ด้วยครับ นี่ครับ เนียนๆ ถ้าหมุดยิงมาใหม่นะครับ ถ้าหมุดยิงมาใหม่เนี่ย มันจะสังเกตได้ มันจะทิ่มมือเราเลยนะครับ อันนี้คือเนียนๆครับ หมุดเดิมโรงงาน Isuzu แท้ครับผม เดิมนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบครับ ตัวนี้เจาะไว้ทำไมเหรอ โอเค เดี๋ยวมาอธิบาย <laughs> เจาะไว้ให้ถามฮะ นี่ครับ เดิมครับ เดิม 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 หัวน็อตไม่แกะ ฝากระโปรงล่ะ ฝากระโปรง ผมก็ว่าไม่แกะนะ ไม่เคยแกะครับผม ไม่เคยแกะครับ เพียงแต่ว่ามีพ่นตรงขอบเนี่ยฮะ เป็นการพ่นกันสนิมหรือเปล่า ประมาณนี้ครับผม ฝากระโปรงไม่แกะนะ มาดูฝากระโปรงข้างบนครับ ไล่ดูเลย เนียนๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ตะเข็บเดิม สติกเกอร์ฝากระโปรงข้อควรระวังของ Isuzu ยังอยู่นะครับ นี่ไงที่ถามว่าเจาะทำไม นี่ครับ ข้างบนก็มี ข้างล่างก็มี จากการสอบถามของท่านเจ้าของรถท่านเดิมนะครับ ผมก็สอบถามมาแล้วแหละ แกบอกว่าเจาะสมัยก่อนแกรักรถมาก เจาะเป็นตัวแบบ ล็อกฝากระโปรงกับคานหน้าไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ อีก step หนึ่งป้องกันการเปิดฝากระโปรง บุ้ย สุดยอด โอ้โห แกค่อนข้างที่จะดูแลรถแล้วก็รักรถ อย่างยิ่งเลยแหละ ถ้าถึงกับติดตั้งตัวนี้นะฮะ ความรู้ใหม่เลยเนี่ยฮะ มันจะเป็นตัวล็อกครับ จะเป็นตัวล็อกฝากระโปรงกับคานหน้า ป้องกันการเปิดอีกทีหนึ่ง โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ซุ้มซอกเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิม เนี่ย สติกเกอร์ในห้องเครื่องอยู่ครบนะครับ พาดูชัดๆเลย ห้องเครื่องก็แห้งด้วยนะฮะ ไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยนะครับ มืดหน่อยนะ มันเริ่มค่ำละ เดี๋ยวผมรีวิว full review ฉบับเต็มให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้รถเพิ่งได้มานะครับ ยังไม่ได้เก็บงาน ถ้าเก็บงานแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายนะครับ เมื่อวานนะครับ ไส้กรองก็เปลี่ยนมาละ โอเค ซุ้มซอกเดิมครับ ซุ้มซอกเดิม อ่ะ ให้ดูกันชัดๆเลย นี่สติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่นะฮะ สติกเกอร์การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงนี้ยังอยู่นะฮะ โอ้โห ฝาเดิมครับผม คงความเดิมอยู่ เดี๋ยวจะ test ให้ดูครับวันนี้แหละ เดี๋ยวผมจะรีวิวการ test ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ให้ดูรายละเอียดภายนอกก่อน ประมาณนี้นะครับ สวยนะ สวยนะ ได้ความเดิม ได้ความคลาสสิก ความเก่า ความเก๋า ของรถยุคนั้นครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมตามหามานานเหมือนกัน รุ่นนี้ มันรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะฮะ ผลิตมาไม่เยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่อง ข้อดีของ ISUZU คือไม่ต้องเผาหัวนะครับ ก็คือสามารถบิดสตาร์ทได้เลยนะครับ ชึ่ง ติดแล้ว แอร์เย็นแน่นอน รับประกันครับ เย็นจนหนาวเลยแหละ เครื่องเล่นใช้ได้นะครับ ขอไม่ test นะครับ ไปดูเสียงเครื่อง เปิดไฟหน้าสิ ชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ เสียงเครื่องเนียนๆครับผม เนียนๆเลย ไฟติดครบนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดึงก้านวัดน้ำมัน เดี๋ยวดู ระบบไฟก่อน ไฟท้ายออกครบนะครับ ครบครับผม แหมสี <coughs> เดี๋ยวดึงก้านวัดน้ำมันให้ดูครับผม เห็นไหมครับ มืดไหม โอเคครับ ไม่มีอายไม่มีควันนะครับ เครื่องดีมาก <coughs> ให้ดูไว้ก่อนนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนแล้วกันสำหรับ Isuzu TFR หน้าหนูคันนี้นะครับ รถครูในตำนานนะครับ ราคาขายผมยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิดราคาเอาเป็นว่าท่านใดที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่ ก็ให้ดูตามผมดูคันนี้ไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังหารุ่นนี้อยู่ แล้วก็เห็นรถอยู่ใกล้ นะครับ ก็ วิ่งไปดูแล้วก็ดูคลิปคันนี้เป็นแนวทางว่าถ้ามันเดิมสภาพเดิมๆสภาพคงเดิมมันเป็นยังไงบ้างก็เอาคันนี้เป็นตัวอย่างได้ครับผม โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเอกอุบลรถสวยกันต่อไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ มีรถสวยๆมาลงให้ดูให้ชมกันต่อไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับคันนี้ วันนี้ สวัสดีครับ